อาหารก็ได้ครับ สวัสดีพี่น้องครับผมขอต้อนรับสู่ช่องเสือแดนอีสานครับผมมื้อนี้ มีเรื่องจะมาบอก ก่อนนะครับอันดับแรก คือช่องอีสานส้มแข่ว ทางเฮาได้ปิดไปแล้วนะครับ ปิดช่อง เปลี่ยนชื่อนะครับเอาไงเปลี่ยนชื่อจากช่องอีสานส้มแข่ว Channel กินเล่นเที่ยวมาเป็น เสือแดนอีสานนะครับผม กเสียเป็นแบบ ใหม่ให้มันหลากหลายขึ้นนะครับ แต่ ก็ฝากพี่ฝากน้อง ติดตามคือเก่าครับผม สำหรับแฟนๆครับ ช่องอีสานส้มแข่ว ที่งานกับบ่ได้ไปไสครับผม ก็อยู่คือเก่า เปลี่ยนแค่ชื่อช่องนะครับมาเป็นเสือแดนอีสานครับผม มื้อนี้มีเมนูยำไข่ดาวมาเสนอครับผม มาอันดับแรกเรามาดังไฟก่อนครับผม มาครับ ก่อไฟก่อนครับอันดับแรก อ้าวเฮียใจ ฝากพี่ฝากน้องติดตามคือเก่าครับผม เสือแดนอีสานครับผมเสือแดนอีสาน ชื่อช่องใหม่นะครับ กสิพยายามเฮ็ด คลิปที่มีคุณภาพดีๆขึ้นกว่าเก่านะครับ อีสานส้มแข่วมัน ซ้ำกันก็เจ้าหลายนะครับเลยเปลี่ยนใหม่ มาเป็นเสือแดนอีสานนะครับผม ช่องก็ไปต่อบ่ได้ครับผมถ้าขาดท่านผู้ชมครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับผม นี่ครับดังไฟก่อไฟครับ คันไปเคยเรียนลูกเสือมากก็ <laughs> ดังได้พี่น้องเอ้ย ถ่านครับ ใส่ถ่านเข้าไปครับผม ต่อไป น้ำมันพืชมรกตพูนดิ เพิ่นว่า เอามาทอดไข่ครับผม กับเมนูยำไข่ดาวครับนี่พี่น้องเอ้ย เมนูนี่เหมาะสำหรับ คุณหนูๆนะครับผม หรือเป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้องเอ้ย เขาจะทอดจนแหมเลยนะครับ เพราะว่าเขาจะเอามายำนะครับผม เอาเลยต้องทอดให้แหมเลยครับนี่ครับ ไข่เวลาเอาไปยำมันจะได้บ่เละนะครับ โอ้ น้ำมันแตกพี่น้อง น้ำมันแตก ครับ มาประมาณนี้นะครับ ทอดไข่ ยำไข่ดาว เสียงประกอบฉากก็จะเป็นเสียงเล็กน้อยนะครับกำลังเล่น <laughs> สักหลัง จะมา ตัดเป็นสี่เปียงครับผม นี่ครับ นี่พี่น้อง เป็นแบบการยำนะครับ ใส่ ปรุงน้ำก่อนนะครับ น้ำปลาครับผม ใส่น้ำปลาครับ น้ำ กระเทียมดองครับ ผงชูรสครับ หน่อยหนึ่ง พี่น้อง ครับ ใส่ข้าวพี่น้อง สิเป็นยำไปบ่ได้ถ้าขาดบักนาวนะครับผม น้ำยำของเราครับผม ที่เบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันได้การบ่ ได้การนะครับผม มาใส่ กระเทียมซอยครับผม เดี๋ยวซอยไปนะครับ กระเทียม หอมใหญ่ครับผม ใส่ลงไป หอมใหญ่ครับ มะเขือเทศครับผม ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ขึ้นฉ่ายครับผม ใส่เข้าไป คนเลยพี่น้อง ถ้าพี่น้องมักเผ็ดก็ใส่พริกก็ได้นะครับผม วางเลย ไข่เลยพี่น้อง ไข่ดาวที่เขาทอดไว้นะครับ ใส่เข้าไป นี่ครับ น้ำยำครับผมราดเลยครับพี่น้อง นี่ ยำไข่ดาวครับ เป็นกับแกล้มก็ได้พี่น้อง เป็นอาหารก็ดีครับผม เสร็จแล้วครับ ยำไข่ดาว เดี๋ยวเราไปกินกันเลยพี่น้องไป เอาละครับผม ยำไข่ดาวเขาก็เสร็จแล้วครับ มา กินกันมั้งครับผม สำหรับ ยำไข่ดาว ชิมพี่น้อง ชิมมึง อร่อยมากครับ เฮ็ดเป็นกับแกล้มก็ดีเลยพี่น้อง อาหารก็ได้ครับ ครับผมอร่อยมากครับ ครับเมนู ยำไข่ดาวพี่น้อง เมนูยำไข่ดาวครับผม อย่าลืมนะครับผมฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กด Subscribe ให้ครับเสือแดนอีสานครับผม ซื้อไหมครับซ่องเก่าซื้อไหมพี่น้อง อีสานส้มแข่ว จบไปแล้วครับคลิปสุดท้าย ออมเนื้อครับผมอันนี้ก็จะเป็นคลิปใหม่ เสือแดนอีสานครับผม พบกันคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับ